วันนี้เราจะมาคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ นั่นก็คือเรื่องไขมันพอกตับ หรือที่ฝรั่งเรียกว่า fatty liver disease นั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ตับของเราเนี่ยเหมือนโรงงานแปรรูปอาหารขนาดใหญ่ในร่างกาย ทำงานหนักตลอดเวลา คอยจัดการสารพัดอย่าง ทั้งกำจัดของเสีย ผลิตโปรตีนสำคัญสำคัญ และแน่นอนเก็บสะสมพลังงานสำรองในรูปของไขมัน ไว้ใช้ยามฉุกเฉิน แต่ถ้าวันหนึ่งเราป้อนวัตถุดิบเข้าร่างกายเยอะเกินไป ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูป น้ำหวาน น้ำอัดลม หรือแม้แต่การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป โรงงานตับก็เริ่มจะทำงานหนักเกินเบอร์ครับ สุดท้ายก็ต้องเอาไขมันไปกองๆไว้ในตัวเองจนเต็มไปหมด พอไขมันไปพอกเยอะเข้า โรงงานก็เริ่มทำงานได้ไม่เต็มที่ นี่แหละครับคือที่มาของคำว่า ไขมันพอกตับ ฟังดูเหมือนไม่น่ากลัวใช่ไหม แต่มันเป็นภัยเงียบจริง ๆ ครับ เพราะเจ้าไขมันพอกตับเนี่ย ถ้าไม่รีบจัดการ มันอาจจะนำไปสู่การอักเสบของตับ แล้วก็ค่อยๆ กลายเป็นตับแข็ง และร้ายแรงที่สุดคือ มะเร็งตับในที่สุด โหดร้ายกว่าการโดนเทอีกนะครับ แล้วจะรู้ได้ไงว่าเรามีไขมันพอกตับแล้วคำตอบที่น่าตกใจก็คือ คุณอาจจะไม่รู้เลยครับ ใช่แล้วครับ โรคนี้มันน่ากลัวตรงที่มันไม่มีอาการแสดงที่ชัดเจนในระยะแรก ๆ เลย บางคนอาจจะรู้สึกแค่ว่าอ่อนเพลียง่ายกว่าปกติ รู้สึกแน่น ๆ ท้องด้านขวาบน หรือมีอาการคลื่นไส้นิด ๆ หน่อย ๆ ซึ่งอาการพวกนั้นมันไม่เฉพาะเจาะจงออกซะเลยทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เอะใจครับ ก็เหมือนกับเราขับรถที่ไฟเตือนเครื่องยนต์ขึ้นเล็ก ๆ แต่เราก็ขับต่อไปเรื่อย ๆ นั่นแหละครับ สุดท้ายเครื่องก็อาจจะน็อกได้ง่าย ๆ เลย ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดที่จะรู้ว่าคุณมีไขมันพอกตับหรือเปล่าคือ การไปตรวจสุขภาพประจำปีครับ การตรวจเลือดจะช่วยให้คุณหมอรู้ค่าการทำงานของตับ หรือที่เรียกว่าค่าเอนไซม์ตับ หรือ AST ALT ถ้าค่านี้สูงกว่าปกติ ก็เป็นสัญญาณเตือนให้ต้องระวังแล้วครับ นอกจากนี้การอัลตราซาวด์ช่องท้องก็เป็นวิธีที่ชัดเจนที่สุด ในการดูว่ามีไขมันพอกตับหรือไม่ครับ ถ้าเป็นแล้วต้องทำยังไง โอเคครับ สมมุติว่าตอนนี้คุณหมอแจ้งข่าวร้ายมาแล้วว่า คุณมีไขมันพอกตับนะ อย่าเพิ่งตกใจครับ เพราะว่าข่าวดีก็คือ โรคนี้สามารถหายขาดได้ ถ้าเราปรับพฤติกรรมตั้งแต่เนิ่นๆครับ 1. ลดน้ำหนักและคุมอาหาร นี่คือข้อที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าคุณอ้วนหรือมีน้ำหนักเกิน ให้ตั้งเป้าลดน้ำหนักลงอย่างน้อย 5-10%ของน้ำหนักตัวปัจจุบัน เช่นถ้าหนัก 80 กิโลกรัม ก็ตั้งเป้าลดให้ได้ 4-8 กิโลกรัมครับ และที่สำคัญ งดอาหารแปรรูป น้ำตาลและน้ำหวานให้เด็ดขาด รวมถึงการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เพราะว่าของพวกนี้เป็นตัวการใหญ่ที่ทำให้ไขมันไปกองที่ตับ นอกจากนี้ก็กินอาหารที่มีประโยชน์ พวกผักใบเขียว ธัญพืชไม่ขัดสี และโปรตีนดีๆ ครับ 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอกจากคุมอาหารแล้วการออกกำลังกายก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ลองตั้งเป้าออกกำลังกายแบบเบาๆ ถึงปานกลาง เช่นเดินเร็ว ปั่นจักรยาน หรือว่ายน้ำให้ได้ 30 นาทีต่อวัน อย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายจะช่วยดึงไขมันที่สะสมไว้มาเผาผลาญครับ 3. พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นครับ การนอนน้อยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ร่างกายจัดการกับไขมันได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ และ 4. ไปพบแพทย์ตามนัดนะครับ อย่าลืมนะ การติดตามอาการกับคุณหมอเป็นสิ่งสำคัญมากครับ คุณหมอจะช่วยประเมินอาการและให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับแต่ละคนครับ จริงๆ แล้วทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองทั้งนั้นเลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน และการเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ดีกว่าต้องไปนั่งเสียใจในวันหน้าแน่นอนครับ เอาละครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เรื่องไขมันพอกตับไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรอีก ติดตามกันให้ดีนะ